ล่างโน้นนะครับ จะเป็นกังหันกังหันน้ำนะครับ ที่ใช้สีข้าวหรือว่า ผลิตกระแสไฟฟ้ายุคผกคยุคนั้นสมัยนั้นนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ครับเส้นทางนี้เข้าสู่นะครับ จะเป็นมอสเป็นแบบแบบนี้เลยครับ สู่กังหันน้ำ ที่ ยุคนั้นสมัยนั้นนะครับผกคใช้ในการ สีข้าวหรือผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ ตรงนี้ เปิดนะครับ เป็นน้ำตกเล็กๆนะครับโอ้ ระยะเวลาผุพังหมดแล้วครับ ตรงนี้ครับนั่นแหละกังหันนะ ใช้ผลิต กระแสไฟฟ้านะครับยุคผกคยุคนั้นนะครับ การสีข้าวนะครับ ใช้พลังงานน้ำครับ จากน้ำตกเล็กๆแห่งนี้นะครับ ใช้พลังงานเนี่ย นี่น้ำป่าพัดหมดแล้วนะ ครับมีกังหันตรงนี้นะครับ นะครับตรงนี้จะเป็นครกกระเดื่อง แล้วก็ผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ ตรงนี้นะครับ น้ำตรงนี้นะครับ นี่ใช้ตำข้าวนะครับนี่นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็ใช้ในการสมัยก่อนจะมีสะพานอยู่นะครับ ตรงนี้ ตัวนี้การเวลานะครับเนาะใช้ตำข้าวนะครับสำหรับผกค ยุคนั้นสมัยนั้นนะครับ นี่ใช้ตำข้าวครับ ใช้พลังงาน พลังงานน้ำนะครับในการเป็นครกกระเดื่องใส่สะพานไปแบบนี้นะครับ นี่คือ ซากของประวัติศาสตร์ที่ผกคภูหินร่องกล้านะครับ มันผุพังไปนานครับเนาะอันนี้ก็สมัยก่อนนะครับ กระเดื่องตรงนี้ครับ นี่ หมุนออกมานะครับ ผม กังหันน้ำนะครับเนาะ water turbine นะครับอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้ากังหันน้ำด้าน อาหารในโรงเรียนการเมืองการอาหารนั้นต้องใช้แรงงานคน โดยเฉพาะการตำข้าวด้วยครกกระเดื่อง ซึ่งเป็นงานหนักและใช้เวลามากนะครับในช่วงต้นปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับ หรือ ปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง นะครับ สธันวานักศึกษานะครับ คณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ มหาวิทยาลัยขอนแก่นและทีมงานสหาย จึงออกแบบและประดิษฐ์ กังหันน้ำที่ใช้แรงดันน้ำเพื่อหมุนวงล้อ ไม้ไปยกคานกระเดื่องครกตำข้าวโดยใช้เครื่องมือที่มีอยู่ ดัดแปลงวัสดุและชิ้นส่วนจากครก แทรกเตอร์ถัง กังหันน้ำนี้ได้ทำหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพจนถึงช่วงเวลาสุดท้ายที่ พอ พอพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยนะครับ พคทปิดฐานที่เน่น ภูหินร่องกล้านะครับนี่ครับ ตรงนี้นะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับรูปแบบ ใช้ตำข้าวนะครับนี่ภาพโบราณนะครับเนาะ ที่หลงเหลือให้เรานะครับเต็มนะครับแต่อุปกรณ์นั้นไม่ค่อยจะมีแล้วครับเนาะ ประมาณนี้เลยนะครับอ๋อ แบบนี้นะครับ ตำข้าว พวกกระเดือง ใช้น้ำตก ใช้แม่น้ำตก